ตีเลยอ่ะตี
โอ้โห ลงใกล้ๆกันด้วย
เหี้ยเนี่ยแบบไหนปืนไหนปืนไหนปืนไหนสัตว์
แป๊บนะไม่มีเปิดไม่มีเปิด
แป๊บ มีแต่ปืน
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ไม่มีปืนแป๊บแป๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิง ปืนไม่มี แม่เจ้า
เมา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 นี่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  เอาเอาเร็วเร็วนี่
ทำไมไม่เอาอ่ะ
อยู่หน้าจุดแจง
นะ
ดาว
แกงแกง
มาแล้วมาแล้ว
ดาว
แดง
มีอีกปะ
ขอปืนใหม่หน่อย
เอ้า เฮ้ย
หมดยังอ่ะ
ยังมีอีก
นี่กันละ
นี่นี่นี่ข้างหน้าข้าง
มีมีอีกตัวมีอีกตัว
ตายจ้า
หมด
ตายแล้วครับตัวท้ายกันแล้ว มั้ง
ไปแล้วเหรอ
แจ ง
ไอ้นั่นมันยิงเฉยๆ เฮ้ยมีอีกมีอีก ไอ้นี่มันน็อก มีอีกแล้วป่ะเนี่ย มันลงกี่ตี้กันแน่เนี่ย
ที่เห็นสองนะ
ไหนมาอีกเดียว
ที่เดียว
ใช่กูเห็น
ไม่นะแต่เรายิงไปห้าแล้วข้างหน้าเราก็มีอีกเนี่ย
ใช่มันมีสองตี้ไง เห็น ว่าโดดท้ายเลย แก เลยลอยอยู่
มันมันนอนมันนอนอยู่หน้าเรา เราขึ้นไปเจอกับมัน ได้เอ๋ ตายหมดแล้วคร
ไม่เธอัข้ามเลย
บ โอ้ยเราจุดแจงยิงไปเจ็ดตัว
แต่ก็ดี เห็น
โอ้ โห
ด้วย
จุ
เดี๋ยว
เห็นไหม
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีคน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 
เรื่อง
หน้าเราหน้าเรา
แจงด้ว
เรา
ย
แก
ยิงเพื่อนมันล้มอ่ะมันต้องมีมากกว่านี้ดิ
เฮ้ยขอยิงเพื่อนมันได้ไหม
เราอยากซ้ำมาจุแจง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยโดนด้วย เปล่ามาซ้ำเพื่อนมัน
หน้าเราหน้าเราหน้าเรา
ได้ดูแจงมาดู ว้าว
หลังเข้าหลังเข้าหลังตรงบ้านเข้า
โอเคหมด เดี๋ยวนั้นเราเราเราจะถามคำถามเดิมใหม่อันนี้อยู่อันนี้อยู่ประเทศอะไรกันบ้างครับ
อยู่อยู่ไหนอ่ะ อยู่อยู่อังกฤษค่ะ
มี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 
อ๋อ อยู่โอเค ไอ้พวกนี้มันเสียมารยาทกำลัง
อุ้ย
ถามคำถามคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง
อ่าโอ้โห เดี๋ยวนะ
ตีหนึ่งอะ ตีหนึ่งอะยิงเพื่อนเจ็บตวงแล้ว
ผมผมอยู่ไกลผมอยู่
เพื่อนอยู่หลังหิน
ผมอยู่ไกล
แป๊บแป๊บ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นั่นแหละมึงยิงมันมัน
ไม่ตายอ่ะ
เออยิงไปก่อนเลยยิงไปก่อน
นั่นไงนั่นไง เออ
นะ
มีอีกนะมีอีกนะ เสื้อดำอยู่แต่แต่เนี้ย นั่นไงหมด
ไม่ไม่อีกตัว
มีอีกนี่หว่า
ไหนอะ
นี่ไง
นอนทำไม
เยี่ยม
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
มันนอน
ยิงกันอยู่ฝั่งนู้น ยิงกันอยู่ฝั่ง
มีคนมาอีเชี่ยมีคนมากับ
อะอะไรนะ
คนอยู่กับนี่มีคน สอง
แจงกดไปสิบสี่อีกแล้วพระเจ้า
ล็อกสอง
โอ้โห ก็โดด
มีอีก
แป๊บนึงแป๊บนึง
แหละ
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
ไม่ต้องคลานกันแล้วลุกขึ้นเลย
โอเคเราเห็นละ เจ็บมาก สองตีมันงัดกันอยู่
อยู่เห็นป่ะ นอนอยู่ตัวนึง
กำลังวิ่ง
เบอร์สอง
ถึงไหนวะ
นั่นไงนอนนิ่งอยู่เลยน่ะยิงเลยยิงยิงเออยิง
นี่เหรอ ยิงไม่โดน
ยิงเลย ยิง มันเจ็บอยู่แล้วนะวงบีบอยู่น่ะวงบีบอยู่เจ็บแล้วยิงนัดเดียวก็ล่วงแล้วเออ
แล้ว ได้ไป
มี
เอา
เออแชมป์แล้ว
ชนะ
มันตายวง
ว้าวขึ้นเยอะเลย
มึงมึงอีกสองคะแนนกูจะได้ไดมอนด์